ถุงสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ที่มีลักษณะคล้ายบิ๊กแบ็กถูกนำมาใช้เป็นเขื่อนกั้นน้ำภายในนิคมอุตสาหกรรมสหรัตนนคร แต่มีความแตกต่างกันที่เขื่อนกั้นน้ำนี้มีความคงทนแข็งแรง และเมื่อใช้เสร็จสามารถพับถุงบรรจุทรายเก็บไว้ใช้ต่อได้อีก มีอายุใช้งานได้นานถึง 5 ปี และที่สำคัญสามารถติดตั้งได้อย่างรวดเร็ว ด้วยความหนาถึง 1 เมตร และด้วยความสูง 1 เมตร 20 เซนติเมตรสามารถเรียงซ้อนกันเป็นกำแพงได้สูงกว่า 2 ชั้น ทำให้หน่วยงานภาครัฐและผู้ประกอบการภายในนิคมแห่งนี้ มั่นใจว่าสามารถป้องกันน้ำท่วมได้ 100%
ผู้ว่าการนิคมเนี่ยก็ได้นำเขื่อน ติดตั้งแบบเคลื่อนที่เร็วนะครับด้านหลังของเราเป็นเขื่อนที่เราได้ซื้อนะครับเพื่อที่จะมาป้องกันภัยจากอุทกภัยเนี่ยนะครับ มีความยาว 20 กิโลเมตร
ขณะที่กรมทางหลวงชนบทได้มีการปรับแนวถนนให้สูงขึ้นเหนือระดับน้ำทะเลปานกลาง 8 เมตร 20 เซนติเมตร ตลอดระยะทาง 32 กิโลเมตร รอบนิคม ครอบคลุมเนื้อที่กว่า 30,000 ไร่ และหากมีแนวโน้มเกิดน้ำท่วมขึ้นในพื้นที่ จะปิดประตูระบายน้ำและท่อลอดตลอดแนวถนน พร้อมนำเครื่องสูบน้ำจำนวน 5 เครื่องมาช่วยระบายน้ำอีกทางหนึ่ง
ก็มีการวางแผนบริหารระบบจัดการน้ำในระยะยาวไว้ด้วยก็สร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนเราจะเห็นได้ว่าหลังจากน้ำท่วมเมื่อปี 54 นักลงทุนนะครับก็ไม่ได้ ทิ้งฐานการผลิต
นอกจากนี้ทีมข่าว NBT News Focus ได้ลงพื้นที่สำรวจความพร้อมรับมือน้ำท่วมของนิคมอุตสาหกรรมโรจนะอำเภออุทัยหนึ่งในนิคมอุตสาหกรรมที่ได้รับความเสียหายอย่างหนักจากเหตุการณ์น้ำท่วมเมื่อ 2 ปีที่ผ่านมาพบว่าภายในนิคมเตรียมความพร้อมเป็นอย่างดีด้วยการสร้างกำแพงกั้นน้ำสูง 4 เมตรล้อมรอบนิคมไว้ทั้ง 3 เฟสคุณผู้ชมครับทางด้านนิคมอุตสาหกรรมโรจนะนะครับก็บอกว่าปีนี้ค่อนข้างที่จะมั่นใจกับการรับมือสถานการณ์น้ำท่วมนะครับโดยกำแพงป้องกันน้ำท่วมในลักษณะที่แข็งแรงแบบนี้นะครับด้วยงบประมาณกว่า 2,060 ล้านบาทและสร้างเสร็จเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับได้ป้องกันรั้วทั้ง 4 ทิศของนิคมเอาไว้นะครับตลอดความยาวทั้ง 76 กิโลเมตรนั่นเองครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีนิคมอุตสาหกรรมทั้งหมด 5 แห่งได้แก่นิคมอุตสาหกรรมบ้านว่าไฮเทคนิคมอุตสาหกรรมบางปะอินอำเภอบางปะอินเขตอุตสาหกรรมแฟคทอรี่แลนด์อำเภอวังน้อยนิคมอุตสาหกรรมโรจนะอำเภออุทัยนิคมอุตสาหกรรมสหรัตนนครอำเภอนครหลวงซึ่งทั้งหมดอยู่นอกพื้นที่น้ำท่วมและอยู่ในพื้นที่ด้านในคันกั้นน้ำของจังหวัดที่ได้ปรับปรุงหลังน้ำท่วมใหญ่สามารถป้องกันน้ำท่วมได้ 3-4 เมตรนอกจากนี้รอบพื้นที่นิคมแต่ละแห่งมีคันดินล้อมและเขื่อนสูง 4-5 เมตรป้องกันอีกชั้นหนึ่งเพื่อเพิ่มความมั่นใจว่าสามารถป้องกันน้ำท่วมได้อย่างแน่นอนณัชนนท์ อาภาศิรัตน์ NBT News Focus